ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แจ็ค รัสบี้รายงานว่าอาร์เนอร์จะทำงานร่วมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในสัปดาห์นี้ ซึ่งมีแนวโน้มว่าเราอาจจะได้เห็นนักเตะดาวรุ่งจำนวนมาก ถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่ ผู้เล่นหงส์แดงทุกๆคนที่เดินทางไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกา มีกำหนดการกลับมาที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center ในวันอังคารนี้ หลังจากพักช่วงสั้นๆ 2 วัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีผู้เล่น 6 คนเดินทางมาที่ศูนย์ฝึกแอ็กซ่าเพื่อรายงานตัวแล้วอย่างเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน โคดี้ กัคโป ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ และโจโกเมส ส่วนอลิซอน เบเกอร์เองก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงเมื่อวันจันทร์นี้เอง และนั่นจะทำให้อาร์เนอร์จะได้พบกับลูกทีมของเขาทั้งหมด และทุกคนจะพร้อมที่จะเข้าร่วมในการฝึกซ้อมที่แอ็กซ่ายกเว้นแอนโด โรเบิร์ตสันที่จะต้องพักอยู่ข้างสนาม เนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่อาร์เนอร์จะมีผู้เล่นได้มากถึง 38 คนสำหรับการฝึกซ้อมที่เมอร์ซี่ไซด์จากนี้ อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ที่ผู้เล่นบางคนจะถูกตัดออกจากทีมหลักเร็วๆนี้ โดยผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลยืนยันว่า ดาวรุ่งบางคนจะต้องกลับมาสู่ทีมเยาวชนอีกครั้ง หลังจากจบการทัวร์ปรีซีซั่นนี้ ผมคิดว่าสโมสรอื่นๆมีผู้เล่นมากกว่าเรา แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะนับใครเข้าไปอยู่ในทีมของคุณบ้างถ้าคุณนับดาวรุ่งทั้งหมดที่เข้าร่วมทัวร์ปรีซีซั่นเราก็จะมีนักเตะจำนวนมาก แต่แน่นอนว่าบางคนจะกลับไปสู่ทีม U21 ปีหรือ U18 ปีของพวกเขา ดังนั้นผมคิดว่าเราจะมีทีมที่ไม่ได้ดูเยอะเกินไปแล้วล่ะ แม้ว่าจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเซฟฟานเดนเบิร์ก ฟาบิโอ คาร์วัลโย แนท ฟิลิป ไทเลอร์ มอร์ตัน เบนโดก ลูก้า สตีเฟนสัน และฮาวิแบร์ ยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่ในทันที โดยนักเตะเหล่านี้คาดว่าจะยังคงมีส่วนร่วมอยู่ในทีมชุดใหญ่ต่อไป เคียวสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์รู้สึกประทับใจอย่างมากกับบทบาทของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในทีมลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาที่ผ่านมา ซาลาห์ให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากและคอยดูแลดาวรุ่งจัดการกับนักเตะอายุน้อยรวมถึงเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆอีกด้วยและให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเขามักที่จะได้รับความเคารพอย่างสูงมากความเป็นมืออาชีพของซาลาห์นั้นได้รับการยกย่องและนับถือทั้งในสนามฝึกซ้อมและสนามแข่งขันเขาคือต้นแบบของดาวรุ่งทุกๆคนที่ฝันอยากที่จะเป็นได้อย่างเขาแม้ว่าสถานการณ์สัญญาของเขากับสโมสรยังไม่มีความคืบหน้าแต่ซาลาห์ก็แสดงให้เห็นว่าเขาต้องการอยากที่จะอยู่และเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้มากแค่ไหน ไม่รู้ว่าคนในสโมสรและไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะคิดยังไงเรื่องอนาคตของซาลาห์เดาว่าอาจจะรอดูฟอร์มของเขาด้วยในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้แต่ส่วนตัวแล้วอยากให้ต่อนะจะมีสักกี่คนที่เป็นตำนานที่แท้จริงและยังเล่นอยู่แบบนี้ของลิเวอร์พูลนะครับ เลวิส โบเวอร์เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังไม่มีแผนที่จะทำการขายเบนโดปีวัย 18 ปีของพวกเขาออกจากทีมไปแบบถาวร ความเป็นไปได้ที่เขาจะออกจากสโมสรหงส์แดงได้นั่นก็คือการถูกปล่อยยืมตัวออกไปเท่านั้น โดกได้รับความสนใจจากทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ด เซาท์แฮมป์ตันและเลสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมาก และนอกจากนี้สโมสรในเดอะแชมเปี้ยนชิพเองก็ต่างให้ความสนใจและอยากที่จะขอยืมตัวเขาไปใช้งานในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเช่นกัน หลายคนอาจจะมองว่าโดกอาจจะดูดิบๆไปมีแค่ความเร็วและความต้องการอยากที่จะเอาชนะคู่แข่งจนลืมไปว่าเด็กคนนี้อายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นยังมีโอกาสพัฒนาและแก้ไขอะไรได้อีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นการปล่อยยืมตัวไปหาประสบการณ์น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับLFC TV รายงานว่าจอห์นบาร์นตำนานนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลยกให้เจเรลคอนซ่าคือนักเตะของทีมหงส์แดงที่มีฟอร์มการเล่นดีที่สุดสำหรับ 3 เกมในปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาคอนซ่าเป็นเด็กหนุ่มที่ทำให้ใครหลายคนทึ่งในความสามารถของเขาและรวมทั้งผมเองก็ด้วยเช่นกันเขามีเกมป้องกันที่แข็งแกร่งเขาเก่งเขารวดเร็วเขาแข็งแรงมากเขาเก่งมากเมื่อลูกบอลอยู่ที่เท้าซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องการจากแนวรับของเขาคอนเนอร์แบรดลีย์เองก็ด้วยผมว่าเขาทำได้ดีเลยสำหรับปรีซีซั่นในครั้งนี้แต่คุณเองก็เห็นแล้วว่าคอนซ่าได้รับความไว้วางใจมากมายขนาดไหนสำหรับทัวร์ที่อเมริกาในครั้งนี้และนั่นอาจจะบ่งบอกได้ถึงอนาคตของเขากับทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้านี้ หงสนไหมสื่อเลี่ยนเผยค่าตัวเคียซ่าลดเหลือ 15 ล้านยูโรมีการเปิดเผยว่าค่าตัวของเฟเดริโก เคียซ่านั้นลดลงเหลือเพียงแค่ 15 ล้านยูโรเท่านั้นในตอนนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วสำหรับแฟนบอลยูเวนตุสว่าเฟเดริโก เคียซ่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากเทียโก มอตตาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเสมอกับแบรสที่ผ่านมาและตอนนี้คำถามเพียง2ข้อที่อยู่ในใจของทุกคนก็คือเคียซ่าจะย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนและยูเวนตุสจะได้เงินค่าตัวจากเขามากแค่ไหน จากรายงานหลายฉบับจากอิตาลีในช่วงที่ผ่านมาคำตอบของคำถามที่2นั้นยังห่างไกลจากความเป็นจริงในตอนนี้ในขณะที่แฟนบอลต่างรอที่จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับสโมสรต่อไปสำหรับเคียซ่าที่จะย้ายไปลงสนามในช่วงเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นีโก้ ดินาเตเล่ผู้สื่อข่าวจากโตโต้จุ๊บได้รายงานว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ยูเวนตุสจะขายเคียซ่าในราคา 25-30 ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาที่ถูกคาดการไว้ในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา มูลค่าของปีกชาวอิตาลีวัย 26 ปีรายนี้ตกลงอย่างมากโดยตามรายงานของดินาเตเล่ระบุว่ามูลค่าของเคียซ่าในตอนนี้นั้นตกลงมาเหลือเพียงแค่ 15 ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งหายไปเกือบครึ่งหนึ่งของราคาที่ถูกประเมินเมื่อ 2 เดือนก่อนหน้านี้ สวัสดีสิงหาคมพรีเมียร์ลีก 2024 ถึง 2025 มาเมื่อไหร่ ลีกใหญ่ยุโรปเปิดฤดูกาลใหม่วันไหนบ้าง สิงหามาแล้วเท่ากับฤดูกาลใหม่กำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ นกหวีดแรกของ Community Shield อยู่ถัดไปจากนี้แค่สัปดาห์เดียว แล้วพรีเมียร์ลีก ลาลิก้า เซเรียอา บุนเดสลีกาเปิดซีซั่นใหม่วันไหนบ้าง ตรงนี้มีคำตอบ ในบางความรู้สึกอารมณ์ของยูโร 2024 ยังไม่จางหาย แต่คืนวันก็หมุนเร็วจนเงยหน้ามองปฏิทินอีกที สิงหาคมก็มาแล้ว และนั่นหมายความว่าพรีเมียร์ลีกรวมถึงทุกลีกยุโรปทั้งบรรดาหัวแถวและลีกเล็กลีกน้อยต่างก็ถึงเวลาเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ 2024 ถึง 2025 กันแล้ว โดยที่ Community Shield เกมสำคัญที่แฟนๆแมนยูไนเต็ดและแมนซิตี้ต่างตั้งตารอคอยอยู่ห่างไปจากตรงนี้แค่ไม่เกินนับนิ้วมือเท่านั้นเอง 9 สิงหาคม แชมเปี้ยนชิพอาจไม่เข้าข่ายลีกใหญ่แต่ก็จัดเป็นหนึ่งในลีกรองที่แฟนบอลให้ความสนใจ ที่แม้ว่าทีมระดับแม่เหล็กอย่างเลสเตอร์ซิตี้จะเด้งตัวพ้นขึ้นไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีสมาชิกรายอื่นๆที่อยู่ในการจับตาอาทิแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ดาร์บี้เคาน์ตี้ ลีดยูไนเต็ด มิดเดิลสโบร ซันเดอร์แลนด์ ไปจนถึงเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทีมของคนไทย ที่แม้คุณเจ้าของจะปะชาดากับแฟนๆขนาดไหนก็ยังปล่อยสโมสรออกจากมือไม่สำเร็จจนวันนี้ รวมถึงรอดตกชั้นในซีซั่นก่อนเสียด้วย จับตาดูกันยาวๆไปว่าใครจะเป็นผู้ชนะคว้าตั๋ว3ใบขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกก้าวเดินของน้องใหม่พอร์ตสมัธจะเป็นไปแบบไหน และหรือเวนรูนี่จะไปรอดไหมกับงานใหม่ที่พลีมัธอากาย 10 สิงหาคม คอมมูนิตี้ชิลด์บอลใหญ่คิวแรกสุดในสุดสัปดาห์หน้าเป็นเกมตามธรรมเนียมการซัดกันของแชมเปี้ยนลีกกับแชมป์ FA ครับที่ครั้งนี้มาแบบพิเศษใส่ไข่ด้วยเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างซิตี้กับยูไนเต็ด เสาร์ที่ 10 สิงหาคมเวลา 3 ทุ่มตรงผีและเรือจะดวลกันในเกมชิงโล่การกุศลอันเป็นเกมแก้มือให้หลังจากนัดชิง FA คัพ 2024 ที่แมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายกำชัย 2-1 เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันนี่คือเกมอันเป็นเสมือนสัญญาณออกตัวของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นสาดแข่งกันใน1สัปดาห์ถัดไปเหมือนที่เคยเป็นมา 14 สิงหาคมยูฟ่าซูเปอร์คัพกลางสัปดาห์พุธ 14 สิงหาคมเรามีนัดกันหน้าจอรอดูการดวลระหว่างเก่งใหญ่เรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 15 สมัยกับเก่งเล็กอาตาลันตาแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งร้อยวันพันปีจะได้แชมป์อะไรสักถ้วย ยูฟ่าซูเปอร์คัพประจำปีนี้จัดขึ้นที่เนชั่นแนลสเตเดียมที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ด้วยระบบที่ไม่มีการต่อเวลาพิเศษเพิ่มหากครบ 90 นาทีแล้วเสมอกันตัดสินด้วยจุดโทษต่อเลยทันทีนอกจากเรอัลมาดริดจะเป็นแชมป์ UCL สูงสุดแล้วก็ยังเป็นแชมป์ซุปเปอร์คัพสูงสุด 5 สมัยด้วยเหมือนกันเท่าบาร์ซ่าและมิลานโดยแชมป์ล่าสุดคือปี 2022 ที่สยบไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต 2-0 15 สิงหาคมลาลิก้าต่อเนื่องด้วย 15 สิงหาคมซึ่งถือว่ามาแปลกไม่น้อยเลยกับเกมเปิดสนามของลาลิก้าสเปน 2024-2025 ที่มาในคืนวันพฤหัสบดี และยังมาแบบแพ็คคู่ 2 สนามด้วย เริ่มต้นที่ช่วงเที่ยงคืนแอตเลติกบิลเบาเตะเปิดสนามกับเคตาเฟ่ จากนั้นตี 2ตรงเรอัลเบติสจะพบกับคิโรนา คืนศุกร์ 16 สิงหาคมก็มีต่ออีก 2 เช่นกัน เซลตาบีโก อาลาเบส และลาสปาลมาสปะทะเซบียา 16 สิงหาคมพรีเมียร์ลีก รอกันอีกไม่นานพรีเมียร์ลีก 2024-2025 ก็จะกลับมาโรมรันพันตูกันอย่างสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงใจอีกครั้ง โดยเกมเปิดสนามในคืนศุกร์ 16 สิงหาคม ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่โอลด์แทฟฟอร์ด ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับฟูแล่ม แน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดดูเหนือกว่าในหลายมิติแต่บอกเลยว่า 1 เกมเปิดสนามไม่เคยง่ายสำหรับใคร และ 2 ฟูแล่มเพิ่งบุกสยบแมนยูมาได้ 2-1 ในเกมล่าสุดเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 16 สิงหาคมลีกเอิง ลีกที่เป็นเรื่องของปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมอื่นๆแห่งนี้รูดม่านเปิดฉากด้วยเกมของเปแอสเชเจ้าของแชมป์ 10 จาก 12 ปีหลังสุด ที่จะต้องออกไปเยือนเลออาฟทีมอันดับ 15 ซึ่งหวิดจะตกชั้นรอมร่อในซีซั่นก่อน 17 สิงหาคมเกาโชซิรา เกาโชซิราอิตาลีซีซั่นใหม่นี้ไม่มาช้าเหมือนปีก่อนๆ โดยจะเริ่มต้นในสุดสัปดาห์เดียวกันกับทั้งพรีเมียร์ลีกและลีกเอิง 23 สิงหาคมบุนเดสลีกาปิดท้ายกับลีกที่ชิลกว่าใครเพื่อนบุนเดสลีกาเยอรมนีซึ่งกว่าจะมาก็ปาไปสู่รองสุดท้ายของเดือนสิงหาคม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ